พระอธิการสมบูรณ์ จันทวังโส เจ้าอาวาสวัดพระอินทราวาส พระครูสมุเทียร มังคลิโก เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพัฒนาราม พระปลัดบำรุง สุวรรณวดี รองเจ้าอาวาสวัดปรือพัน พระใบฎีกามงคล สุจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปรือพัน พระอธิการเลิศ พระเวสโก เจ้าอาวาสวัดโนนสมบูรณ์ พระอธิการเสงี่ยม วรธัมโม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์สว่าง พระมหาสายัณ ปภัสสโร เจ้าอาวาสวัดป่าเสรีธรรม พระครูสมุห์คำผง ขันติโก เจ้าอาวาสวัดสโหน พระครูใบฎีกาผัน ธรรมทีโป เจ้าอาวาสวัดหนองผือ เทพสถิต นิมนต์นะครับ ยังว่างครับ ท่านเตรียมที่ไว้ 119 ที่นั่งนะครับ ยังว่างเสมอครับ พระอธิการประมวล ปุญญสัมภโว เจ้าอาวาสวัดโคกกี่สามัคคีธรรม พระครูสังฆรักษ์สังวาลย์ เตชะวีโร เจ้าอาวาสวัดสนามสามัคคี พระอธิการสุพิษ ทิตวังโส เจ้าอาวาสวัดนาเจริญพัฒนาราม พระอธิการเฉลิมพล โชติปัญโญ
สบายดีทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม มื้อนี้ได้มีโอกาสมางานฌาปนกิจอดีตเจ้าอาวาสวัดตาดมเนาะ คือหลวงพ่อนอน หลวงพ่อนอน อดีตเจ้าอาวาสวัดตาดม ได้มรณภาพ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันประชุมเพลิง ประชุมเพลิงฌาปนกิจ ประชุมเพลิงของอดีตเจ้าอาวาสวัดตาดม ก็ญาติโยม บรรดาญาติโยมก็หลั่งไหลเข้ามาในวัดในวา เพื่อมาบำเพ็ญกุศล อุทิศส่วนกุศลให้แก่หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไป พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ในอำเภอขุขันธ์ 100 กว่าวัด นิมนต์มาเพื่อไว้อาลัยแก่พระคุณเจ้า
พระปรินทร์ วีรปัญโญ หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านตำหนัก พระพร ฐานุตโม หัวหน้าที่พักสงฆ์โนนสะอาด พระอธิการนิพนธ์
หลวงพ่อหลวงพี่กำลังไหลกันเข้ามาอยู่ คึกๆ คึกๆ กันมาอยู่นะ ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิป ขอกราบนิมนต์
ถ่ายคลิปลงยูทูบ
รายนามตามที่ผมได้ถวายรายนามเมื่อสักครู่ได้ขึ้นสู่อาสนสงฆ์นะครับ ซึ่งเราจะได้ประกอบพิธีในการแสดงพระธรรมเทศนา เสร็จจากนั้นเราจะได้ประกอบพิธีตามลำดับที่ทางคณะสงฆ์ตำบลห้วยใต้ได้กำหนดไว้
บรรยากาศบรรดาญาติโยม ครูบาอาจารย์ หลายวัดหลายวา ทั้งอำเภอขุขันธ์ 100 กว่าวัด ได้มาในงานครั้งนี้เนาะ มากหน้าหลายตา ทั้งญาติทั้งโยม
สำหรับกำหนดการในเวลาหลัง ก่อนที่เราจะได้
ไม่ ถ้าห่างกันหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไร
ก็ให้เราได้มีที่นั่งก่อนนะครับ เราจะได้มีที่นั่งฟังธรรมไปด้วย เราก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะ เมื่อเรามีที่นั่งที่เย็นสบายแล้ว ทุกอย่างก็สบาย ก็คงที่จะทุกอย่างเกิดความพร้อมแล้วนะ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลห้าพร้อมกัน Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipū- Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
อันนี้เรา
Pāṇātipātā veramaṇī
นี่เราเนี่ย สิกขาปะทัง ยกนี่ให้ก่อน
น่าจะปล่อยแล้ว อทินนาทา
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ทำงานได้หลายหมื่น
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Dutiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Tatiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi.
กราบเรียนพระเดชพระคุณพระวชิโรปการ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าอาวาสวัดแคนาง ประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพ ก่อนที่จะได้อาราธนาธรรม เกล้ากระผมขออนุญาตอ่านคำสั่งคณะสงฆ์ตำบลห้วยใต้ และจะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณได้เป็นองค์ประธานมอบคำสั่งคณะสงฆ์ตำบลห้วยใต้ เรื่องการแต่งตั้งผู้รักษาการเจ้าอาวาสเป็นลำดับสืบต่อไป กราบเรียนด้วยความเคารพครับผม คำสั่งคณะสงฆ์ตำบลห้วยใต้ ที่ 1/2568 เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ด้วยพระอธิการกร ฉายาธรรมโถ นามสกุลเกตหอม อายุ 77 พรรษา 48 เจ้าอาวาสวัดตาดม ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ถึงแก่มรณภาพลงด้วยโรคชราภาพ เมื่อวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 15 นาฬิกา 45 นาที เป็นเหตุให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลง อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 วรรค 1 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 19 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระประทีป ฉายา ญาณทีโป นามสกุลสมบัติวงศ์ อายุ 56 พรรษา 6 วิทยฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดบ้านแขว ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดตาดม ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่ง ณ วันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 พระครูประโชติสุนทรธรรม เจ้าคณะตำบลห้วยใต้
Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī Dīpe padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
งานเยอะวันนี้ สามงานแล้ว
แค่นี้ก่อนเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน สบายดี อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคน
ท่านผู้